วันนี้แอมจะมาแชร์พฤติกรรมที่ทำให้รถของคุณเสื่อมสภาพเร็วมีอะไรกันบ้างมาฟังกันนะคะ ข้อ 1 สตาร์ทรถแล้วออกตัวเลย ข้อนี้ไม่ควรทำนะคะ เพราะต้องปล่อยให้เครื่องยนต์เขาได้ทำงานให้รอบเขาได้เดินก่อนนะคะ ข้อ 2 เปลี่ยนเกียร์โดยทันทีหลังจากสตาร์ทเครื่องแล้วนะคะ จะทำให้รถของคุณเสื่อมสภาพเร็วนะคะ ข้อ 3 ละเลยสัญญาณไฟเตือนแจ้งหน้าปัดนะคะ เพราะว่าข้อนี้ก็สำคัญ เขาจะบอกอาการของรถนะคะ ที่แสดงขึ้นมานั้นว่ารถเราตอนนี้กำลังเตือนอะไรอยู่นะคะ ข้อ 4 ปล่อยให้น้ำมันรถเหลือในถังน้อยนะคะ ข้อนี้ก็ควรใส่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะทำให้การทำงานของรถหนักขึ้นนะคะ ข้อ 5 ข้อนี้ก็สำคัญค่ะ ไม่ปิดแอร์แล้วดับเครื่อง แล้วเวลาเราจะมาสตาร์ทอีกรอบ จะเกิดการกระชากของเครื่องยนต์นะคะ รู้แบบนี้แล้วอย่าทำตามนะคะ อย่าลืมนะคะ หารถสวยโมช่วยได้